คลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หมู่บ้านญี่ปุ่นอยุธยานะคะสำหรับที่นี่มีค่าเข้าคนละห้าสิบบาทเนาะค่าเช่าชุดก็มีห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อยนะคะ อ่าที่นี่มีนิทรรศการเกี่ยวกับคนญี่ปุ่นที่เข้ามาในไทยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือท่านท้าวทองกีบม้าเนาะก็ มีสวนเส้นให้เราเข้าไปนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะแล้วก็มีจุดแบบ ให้เราเช็คอินถ่ายรูปได้ด้วยนะมีศาลเจ้าให้เราเข้าไปไหว้ขอพรนะคะสำหรับ คนที่จะมาไหว้ขอพรแล้วก็อยากจะเขียนป้ายเขาเรียกอะไรเขียนป้ายไม้ติดเนี่ยก็ซื้อป้ายไม้จากตรงที่เราไปเช่าชุดนั่นแหละนะมาเขียนขอพรติดตรงนี้ได้เลยนะคะก็ คลิปนี้เนี่ยมีคลิปเต็มด้วยเดี๋ยวยังไงเมย์จะแปะลิงก์คลิปเต็มไว้ให้เพื่อนๆ